การวางตัวกับเพื่อนต่างศาสนิกที่เหมาะสมคือในคณะเราเราเป็นมุสลิมอยู่คนเดียว คุณโตมีคำแนะนำอะไรไหมครับ
ก็ถ้าเป็นมุสลิมไม่ดีมันก็เหมาะสมอยู่แล้วนะ มันจะไม่เหมาะสมยังไงนะ อัลลอฮ์สอนให้เราเป็นคนที่ดี คนที่มีมารยาทอัคลากดี ยืนหยัดในจุดที่อัลลอฮ์สอนนะครับแล้วก็แค่นั้นเอง แล้วคนที่เขาไม่ไม่ชอบความมารยาทดีเพราะเพื่อนเราเป็นกุ้ยหมดอันนี้ก็ไม่ต้องคบ ใช่ไหม คือไปอยู่ในกลุ่มโจรต้องเปลี่ยนเป็นโจรนะ
แต่เราเป็นมุสลิมที่ดีจริงเปล่าอันนี้ต้องถามนะถ้าถ้า
ถ้าถ้าเพื่อนเราต่างศาสนิกเขาชอบคนดีก็จะคบกับเรา ต่างศาสนิกไม่ใช่ทุกคนเลวไม่ไม่ใช่ ไอ้คนที่มองความดีเห็นก็มี แต่เราจะเราปัญหาอยู่ที่เราเราจะฝืนคบคนชั่วปัญหาอยู่ตรงนั้น เราก็เลยต้องเปลี่ยนตัวเองให้ชั่วด้วย ใส่ฮิญาบถอดดีกว่า พูดดีๆเพราะๆกูมึงเลยดีกว่า ให้มันหยาบๆเข้าไว้ไม่งั้นคบไม่ได้ไม่เท่ เพื่อนกินเหล้ากินด้วย วันศุกร์จุมอะห์ละหมาดไม่ไม่ไม่ละหมาดเสร็จแล้วกลางคืนเนี่ยกินเหล้านู่นก็ได้ไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนไม่คบ ปัญหาหนึ่งที่เพื่อนไม่คบในอายุเท่าไหร่ส่วนใหญ่ครับ อายุเท่าไหร่ ยี่สิบสอง ถึงปะ
เขาจบแล้วยี่สิบสอง
เหรอ ผมยังเรียนอยู่เลยตอนนั้น
<laughs>
อ่า
หลักสูตรคุณมันยาวไง
อ่าโอเค ปัญหาหนึ่งวัยรุ่นถามผมนะว่าทำยังไงดีเพื่อนอย่างนี้แล้วเพื่อนไม่คบเราพอเราไม่กินเหล้าพอเราแบบพูดจามารยาทดีเพราะกลัวอัลลอฮ์ฟังอยู่แล้วก็ละหมาดต้องห้าเวลาเพื่อนเริ่มเริ่มเริ่มเลิกคบ อันนี้เพื่อนมุสลิมด้วยกันนะเลิกคบ อย่าว่าแต่ต่างศาสนิกเลย มุสลิมบางคนเห็นเรา เอาจริงเนี่ยไม่คบ เพราะอะไรเพราะเราเป็นเหมือนกระจกส่องให้เขาดูว่าเขากำลังผิดอยู่ ที่เราจะฝืนอยากจะคบเอง ที่บอกทำไงบางผมก็เลิกแล้วก็ ไม่มีเพื่อนดิ ก็บอกจะไปอะไรกันนะหาเมียดิวะ จริงๆท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าแต่งงานให้เร็ว แล้วภรรยาแล้วก็คู่ครองของเราคนนั้นจะเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุด เราจะไม่มีวันผิดหวัง ใครบอกก็ต้องแต่งงานนู่นเรียนจบอะไร แฟนมีได้แต่แต่งงานไม่ได้อะ อย่าเพิ่งมีลูก แต่งงานไปก่อน ทำให้ถูกต้อง ประกาศให้รู้ว่าเราอยู่ด้วยกันถูกต้อง ไม่ใช่แอบไปคบกันนี่ หลบไปอยู่ในรูไหนแล้วทำอะไรกันไม่ใช่ บอกให้รู้ว่านี่เป็นคู่ของกันแล้วจะเดินด้วยความถูกต้องเดินไปด้วยกัน แต่งดิ เมืองไทยกี่ ภาคผู้เยาว์กี่เท่าไหร่นะ สิบแปดใช่ป่ะสิบต่ำกว่าสิบแปดห้ามแต่งใช่ป่ะหรือเท่าไหร่ สิบแปดป่ะ คือมันกฎที่มนุษย์กำหนดมา กฎที่มนุษย์ก็เพื่อไม่ให้ติดคุกก็ทำตามไว้แล้วกัน นะครับ แต่ตามหลักการเนี่ย ถ้ามีประจำเดือนมันก็พร้อมแล้วสำหรับทุกอย่าง นี่คือพระเจ้ากำหนด มันมันไม่ใช่โอ้สิบแปดแล้วก็พอต่ำกันแล้วก็พรากผู้เยาว์แล้วก็ไม่โอ้ไม่พรากผู้เยาว์แล้วแอบไปนอนกันดีกว่า อ่าสิบสองมันก็มีท้องกันกระจุยแล้ว แล้วความชั่วมันเกิดในสังคมเพราะไม่ได้เข้าทางประตูหน้าไปไม่ขอพ่อแอบไปปีนขึ้นแล้วก็แอบไปนู่นไม่มันทำชั่ว แล้วก็เพื่อนเลิกคบก็ไม่ได้ ผม ก็เลิกคบไปดิมีเมียแล้ว อยู่กับเมียดีกว่าสนุก ใช่ป่ะล่ะเวลาเรามีชีวิตคู่เราจะรู้ว่าที่คนสำคัญที่สุดคือคนที่เราไว้ใจได้คือคนอยู่ข้างๆไอ้คนที่คบเราเราก็เป็นเหมือนที่เราเป็นแล้วคนที่ดีๆจะเป็นคบอย่างผมเนี่ยผมมีภรรยา ผมก็คุณตาลได้อยู่สองคน
คนอื่นเขาเลิกคบไปหมดแล้ว ไม่หรอกก็มีแหมก็
มันก็มีแต่ว่าผมก็ผมก็สนิทกับเนี่ย
ไม่ อืม
คนที่ผมเคยคบด้วยมาก่อนแต่มันก็ไม่คบกับมันคุยกับผมไม่รู้เรื่องก็ก็ ก็ไม่ต้องคบกับผม นานๆทักกันทีเป็นไงวะ เออผมวานเมามากเออโอเคพี่ พี่อยากจะเมาเรื่อยๆก็ตามใจพี่แล้วกัน ผมก็ไม่รู้พี่จะเปลืองค่าเหล้าเสร็จเปลืองค่าแก้เมาพี่เปลืองตลอดแล้วพี่บ่นว่าผมพี่จนแล้วผมรวย เอ๊ะมันก็แล้วแต่พี่แล้วกัน
อาเมีย
ก็ทีนี้ทีนี้นะครับ เพื่อเมื่อกี้เขาถามว่าอะไรไปเกินไหนแล้วเนี่ย
จะคบจะทำวางตัวยังไงกับเพื่อนต่างศาสนิก
เออ อัลลอฮ์สอนให้เราเป็น อัลลอฮ์สอนให้มุสลิมวางตัวให้ดีที่สุดแล้วเราอยากจะได้คนดีๆมาใกล้ๆเพราะฉะนั้นเราทำตามที่อัลลอฮ์สั่ง แล้วคนดีๆจะเข้ามา วันนี้มีต่างศาสนิกผมดู เขาผม comfortable ว่ารู้สึกอึดอัดว่าไม่อึดอัดนะไม่น่าจะอึดอัดเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติ ผมไม่ผมคุยเป็นธรรมชาติไม่ได้คุยพวกมึงอะไร เราเราเข้าใจอะไรผิดอะเยอะนะเราเป็นคนดีคนก็รู้สึกสบายใจทำไมอิสลามถึงเกิดทำไมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนถึงรับอิสลามเยอะเพราะท่านนบีไปเที่ยวไปขอโอ้รับอิสลามหน่อยครับเหรอผมศาสนทูตอย่างนี้เหรอ ไม่ท่านนบีก็เป็นของท่านนบีแต่ท่านนบีทักคนด้วยรอยยิ้มพูดด้วยความสุภาพใจดีมากพูดอะไรดี คนก็เริ่มทำไมดีขนาดนี้ถามแล้วเขาก็บอกปรัชญาแล้วคนก็เริ่มศรัทธาแล้วเริ่มเข้าใจความจริงแล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยตอนตอนนี้อิสลามใหญ่ใหญ่ที่สุดใหญ่มาก เคยเป็นสองในสามของโลกนี้เพราะว่าคนคนเดียวแล้วไม่ได้ไปขอให้ใครนับถืออิสลามไม่บังคับให้ใครนับแบบ มันรักฉันหน่อยเหอะฉันคนดีไม่มี เป็นคนดีเป็นคนที่ถูกต้อง และความดีคนดีๆจะเข้ามาหาเราไม่ต้องการคนชั่วเข้ามาหา ไม่ไม่ต้องการแม้กระทั่งคนมุสลิมชั่วเข้ามาหา ทำไมต้องใช้คำว่าต่างศาสนิกอะ ทำไมต่างศาสนิก เราต้องทำยังไงเขาไม่ มุสลิมชั่วๆก็ไม่ต้องคบ ไม่ต้องคบ มุสลิมจอมปลอมแล้วคบใส่ฮิญาบไว้เขาแต่ทำชั่วเละไม่ต้องคบพวกนั้นไม่ต้องคบ แล้วเราไม่ต้องเปลี่ยนไปตามเขา เราเป็นตามที่อัลลอฮ์สั่งคนดีจบไอ้พวกหมอผีเมื่อกี้เนี่ยถามเนี่ยไม่ไอ้พวกนั้นไม่ใช่มุสลิม มีอิหมัมเป็นหมอผีอยู่ที่บ้านนะ ทำไงเราต้องเราต้องตามอ่ะเพราะเป็นอิหมัม คือถ้าไม่มีกฎหมายผมคงไปจัดการเรียบร้อยแล้วไอ้อิหมัมเนี่ยโดน โดนตืบ มันมีกฎหมายอยู่ไอ้นี่ทำเสื่อมเสียจะอิหมัมจะอะไรขนาดไหนถ้าทำเสื่อมเสียไม่ได้ เราคบไม่ได้เราให้เกียรติไม่ได้คนชั่วคบไม่ได้ คนต้มตุ๋นหลอกลวงคบไม่ได้ มันไม่ใช่ว่าคนศาสนาอะไรคนเชื้อชาติอะไรไม่ใช่คนชั่วคบไม่ได้แล้วเราไม่ต้องไปเปลี่ยนเพราะคนชั่วครับ
มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะเรา เนี่ยเป็นมุสลิมกันเนี่ย ปัจจุบันผมทำธุรกิจนะ ลูกค้ารายใหญ่ที่สุด สิบห้าเจ้าแรก ทำธุรกิจกับเราเพราะเราเป็นมุสลิม
แล้วเขาไม่ใช่มุสลิมเลยทั้งหมด
เขาไม่ใช่มุสลิม คนที่ผมซื้อวัวด้วยนะ นำวัวเข้ามาทีงเป็นร้อยเป็นพันตัววงเงินห้าสิบหกสิบล้าน ผม กระจอกมากอะสำหรับเขาอะ เมื่อวานไปคุย บอกพี่ผม ตอนนี้ผมต้องขายของเยอะมากเลย ไม่มีเงินจ่ายวะ ผมขอซื้อวัว พี่เนี่ย แล้วยังไม่จ่ายตังค์ได้ป่ะเดี๋ยวลูกค้าจ่ายผมแล้วผมจ่าย ว่ากี่วันนะ วัวตัวละแปดหมื่นผมซื้ออาทิตย์ละสามสิบสี่สิบตัวเดือนนึงเป็นสิบล้าน ผมไม่มีตังค์จ่ายครับ ผมผม ผมซื้อวัวเงินสดนะกว่าผมจะเอาไปขายลูกค้ากว่าลูกค้าจะจ่ายเงินผมเขาสามสิบวันกว่าจะไปลงวันที่เขาจ่ายสี่สิบห้าสิบวัน
พูดได้ง่ายตาลบอกว่าพี่ขอวัวพี่ให้ผมฟรีๆไปขายก่อนได้เปล่า
อ่าแล้วลูกค้าจ่ายตังค์ผมผมค่อยมาจ่ายพี่ เป็นสิบล้านนะ ได้ผมให้เพราะคุณเป็นมุสลิม
เพราะคุณทำงานศาสนา
คุณทำงานศาสนา มุสลิมถ้าเรายืนหยัด เราให้เราเป็นตัวอย่างแก่มนุษยชาติ เพราะมุสลิมที่ดีต้องเป็นคนดี นี่ไม่ได้บอกว่าเขาเชื่อถือผมนะเขาเชื่อถือเพราะผมยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องตลอดเวลา ไม่มีการโกหกพูดตรงๆ แล้วเป็นอย่างนี้หมดเลย ลูกค้าไม่มีมุสลิมสักคนนะจริงๆ ผมอยู่กับต่างศาสนิกไงผมไม่คิดว่าเขาเป็นต่างศาสนิกเขาเป็นคนผมเป็นคนพระเจ้าสั่งให้ทำอะไรถูกต้องทำ แล้วคนดีๆจะเข้ามาอยู่รอบตัวเรา แล้วเราก็จะเป็นสิ่งที่ดี กับคนที่อยู่รอบตัวเราด้วยนะครับ
จะหมดเวลาแล้ว
เนี่ยจะมักเร็บแล้วนะครับ